นี่เลยตัวนี้นะคะ สามารถสูบที่ที่นอน หก ฟุตของปุ้ยได้แบบด้วยเวลาอันไม่นานนะคะ ที่จะต้องถูกใจสายแคมป์ถือว่าเป็นตัวจบ แล้วก็แบบเขาอุปกรณ์เล็กจิ๋วจากมืดๆแบบนี้นะคะ เรามาเปิดไฟกันดู โอ้ ดูดแบบว่าลมออกหมดเลยกลายเป็นสูญญากาศเก็บพับได้แบบประหยัด สวัสดีค่ะ วันนี้วันสบายๆนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มี item เด็ดจะมาแนะนำสายแคมป์นะคะ ถือว่าเป็นตัวจบที่ทุกคนต้องมีติดเอาไว้เลย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตารันนี่เลยค่ะ สุดยอดปั๊มลมจิ๋วแต่แจ๋วที่มาพร้อมแรงดัน ห้า เค พี เอ ของ Max Pump ทรี แบรนด์ FLEXTAIL นะคะ ตัวนี้เขามาพร้อมแรงดันถึง ห้า เค พี เอ เป็นแบบ ทู in วัน เลยนะ สามารถเป่าลมได้ และก็มีไฟ แอล อี ดี ในตัวอีกด้วย นี่มา zoom up ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสีสันสวยงามมากสีส้มนะคะ ตัวนี้เนี่ยคะจะมีสองปุ่มให้เราเลือก ตรงนี้จะเป็นปุ่มเป่าลม และส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มที่เปิดไฟ แอล อี ดี นะจ๊ะ ส่วนที่แขวนตรงนี้เขาก็แน่นหนามากๆเลย ทนทานอุปกรณ์คือแบบดีมาก เวลาไปแขวนกับพวกเต็นท์ก็แขวนอย่างนี้ได้เลย สวยๆแบบนี้นี่ เดี๋ยวเรามาดูตัวในกล่องนะคะ ว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะคะ ข้างในกล่องเนาะก็จะมีอุปกรณ์นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นถุงเก็บเนาะของ FLEXTAIL ตัวนี้ อ่า เขาก็จะมีตัวเป่าลมมาให้หลากหลายหัวเลยนะคะ แล้วก็นี่คือตัวต่อ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นสายชาร์จ แล้วกด L สองทีนะคะ เป็นไฟ ไฟก็สามารถปรับได้หลายระดับเลยนี่ อ่า กดตรงนี้นะคะ ตัว P สองที อันนี้คือ เป่าลม ว้าว เร็วมาก ตึงแล้วอ่ะ โอ้โห แป๊บเดียวคือหมอนตึงมาก ดู ประหยัดเวลา ประหยัดพลังงานผู้หญิงเราไปเยอะเลย เหมาะกับสาวๆ ตัวเล็กๆ อย่างเรามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาหัวนี้คะมาใส่อีกด้านหนึ่งนะ เพื่อเป็นการดูดลมออกค่ะ มาดูกันเลย กดที่ตัว P เหมือนเดิม อันนี้คือการดูดลมออก โอ้โห ดูดแบบสุญญากาศ โอ้โห ดูดแบบว่าลมออกหมดเลยกลายเป็นสุญญากาศเก็บพับได้แบบประหยัดพื้นที่ในการจัดกระเป๋าไป camping มากๆ <laughs> ดูเก็บได้ขนาดนี้ แต่จะว่าไปหมอนก็กระจุกกระจิกใช่ไหมเดี๋ยวลองไปดูที่นอนกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองสูบที่นอนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นที่นอนที่เวลาผู้ไปกางเต็นท์เนอะขนาดหกฟุตเลยนะ มาดูตัวนี้ว่าจิ๋วๆแบบเนี้ยจะสามารถสูบที่นอนเข้าได้ไหม อันนี้ปุ้ยลองไปใส่หัวนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย เราก็จะมาใส่ตรงนี้ ไปเลย ไปลูก นี่เลยตัวนี้นะคะสามารถสูบที่ที่นอนหกฟุตของปุ้ยได้แบบด้วยเวลาอันไม่นานนะคะและที่สำคัญนะก็คือที่ชอบมากเพราะว่าเขาเนี่ยเสียงเบามากๆถึงแม้ว่าเวลาเนี่ยเขาจะนานกว่าตัวปั๊มลมตัวของที่นอนที่ให้มานะเพราะเขาตัวเล็กกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเสียงเบาสามารถที่จะแบบเป่าทิ้งไว้และไปนั่งเมาท์มอยกับเพื่อนมาอีกทีนึงที่นอนใกล้เสร็จแล้วจ้าพร้อมนอนได้เลย ที่นอนผู้พร้อมนอนแล้วนะคะปั๊มลมตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลยสามารถสูบที่นอนถึงหกฟุตได้นอนแบบสบายชิลๆเลยค่ะที่ปุ้ยชอบส่วนตัวนะคือหนึ่งนะคะชอบเรื่องเสียงนะคะเพราะว่าเสียงเขาเนี่ยเบามากๆพอเทียบกับตัวที่เขาให้มาแต่กับที่นอนเนี่ยคือตัวนี้จะเสียงเบาสามารถสูบทิ้งแล้วแล้วก็ไปคุยเมาท์มอยกับเพื่อนกลับมาอีกทีนึงที่นอนพร้อมนอนเลยจ้าสองนะชอบรูปทรงเขาเป็นแบบนี้นะคะสวยเล็กกระทัดรัดกำลังดีเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรามากๆแล้วก็สามนะคะพกพาสะดวกไม่ว่าเราจะเอาแบบที่นอนนะคะหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้ลมเป่าเนาะเอาไปไหนเนี่ยก็คือใช้ตัวนี้นะพกไปตัวเดียวนี่คือครบจบเอาอยู่สำหรับสาย camping เลย และที่สำคัญนะคะเขาไม่ได้มีดีแค่ปั๊มลมกับมีไฟเท่านั้นนะเขาสามารถสูบลมได้แบบสูญญากาศแบบเปี้ยตึงมากๆเลยก็สำหรับใครนะคะที่สนใจปั๊มลมตัวนี้นะคะเดี๋ยวปุ้ยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้และตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วด้วยจะไปลองเปิดไฟให้ดูว่าไฟเขาเนี่ยจิ๋วแค่นี้จะสว่างขนาดไหนไปดูกันเลย นี่ก็คือตัวน็อตนะคะที่เขาแถมมาให้เลยเราสามารถที่จะต่อตรงนี้ได้เลยนี่ นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่ามีที่เขามีที่แขวนมาให้นี่ด้วยก็ไปแขวนไว้ตามเต็นท์ได้เลย สำหรับตัวนี้นะคะปุ๊กก็ชอบไฟของเขามากเลยแค่ง่ายๆเลยค่ะกดที่ตัว L สองครั้งนะคะ ไฟนี้แบบว่า อ่ามีอันนี้อันที่หนึ่งนะคะพอกดอีกทีปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็กดอีกทีปุ๊บ โอ้โห เรียกได้ว่าตัวเล็กแล้วก็จิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลยนะคะตัวเล็กแค่นี้คือแบบส่องสว่างมากๆจากมืดๆแบบนี้นะคะเรามาเปิดไฟกันดู โอ้ โอ้โหตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วมากพื้นที่ตรงนี้คือสว่างมากๆเลย ถ้าใครสนใจตัวนี้นะคะเดี๋ยวปุ้ยทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เลยกดในตะกร้าได้เลย